ตัวอย่างวิธีการคำนวณบำนาญสูตรใหม่นะครับบำนาญสูตรใหม่ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มา สิบห้า ปี ส่งมาตรา สามสิบเก้า มา ห้า ปี จากเดิมนะครับ ถ้าคิดจากบำนาญสูตรณปัจจุบันนะครับ คือได้รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็หลายคนก็อดโอยว่าไม่เพียงพอ คราวนี้ตัวแคร์สูตรใหม่มันจะทำให้คุณได้รับบำนาญเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท เป็น สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ หลักเกณฑ์จะคำนวณแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่มาตราสามสาม อ่า มาตราสามสิบเก้า ก็จะเป็น สี่พันแปดร้อย บาท วิธีการคิดนะครับ ยี่สิบ ปีลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ เซนเดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย บาท เท่ากับเงินบำนาญคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท นี่คือเงินบำนาญจากประกันสังคมที่ได้รับนะครับ ถ้าใช้สูตรณปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนี่แหละ แต่คราวนี้พอมีการเปลี่ยนสูตร หรือคาดว่าจะเปลี่ยนสูตรในอนาคตเนี่ย บำนาญจะเพิ่มมากขึ้นดังต่อไปนี้ วิธีการคิดเนี่ย เราจะใช้ฐานเงินสมทบเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ตลอดส่ง ยี่สิบ ปีก็เฉลี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ปีได้เลยนะครับ โดยอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ผมส่ง สิบห้า ปีมาตรา สามสิบสาม ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ส่งมาตรา สามสิบเก้า ห้า ปีฐาน สี่พันแปดร้อย นะครับ เวลามันเฉลี่ยรวมก็ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน หาร สองร้อยสี่สิบ เดือนนะครับ มันมาจากเดือนนี้นะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่คือฐานเงินสมทบเฉลี่ยนะครับ เข้าสูตรนะ ทำงานส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปี ฐานเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท วิธีการคำนวณ ยี่สิบ ปี ลบสิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ เซนเดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท นี่ได้เพิ่มขึ้นเลย เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ บำนาญสูตรใหม่นะครับ หรือสูตรในอนาคตเนี่ย ได้บำนาญ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท ของเก่าได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับได้เพิ่ม สองพันหนึ่งร้อยสี่ บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่คืออานิสงส์ของสูตรแคร์นะครับ สูตรแคร์ได้เพิ่มประมาณนี้นะครับ มันก็ช่วยทำให้ผู้ประกันตนนะครับ ลืมตาอ้าปากได้นะสำหรับใครที่อยู่มาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรแคร์มันคืออะไรเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้จัก ก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมาปรับ index ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคม ซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปีหกเก้าแต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ แปดแสน กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ หนึ่ง ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆเก้าร้อยกว่าๆก็จะได้ บำนาญที่เหมาะสมกับคนที่ที่คุณเคยส่งมาเพราะนั้นมันจะได้เหมาะกันนะครับปรับเพิ่มทันทีเลยนะนะครับในปี ปีที่เริ่มใช้ก็คือปีหกเก้า แล้วก็ในสู่การเปลี่ยนผ่านนั้นถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมผสานนะครับเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญปีหกแปดถึงหกเก้าสูตรเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีเจ็ดสิบสูตรเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีเจ็ดหนึ่งเก่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีเจ็ดสองเก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีเจ็ดสามเก่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีเจ็ดสี่เป็นต้นไปใช้สูตรแคร์เต็มรูปแบบ การปรับ index นะครับค่าจ้างย้อนหลังแบบพิเศษนะครับปะปัญหาข้างต้นนะครับทำให้ไม่สามารถปรับ index ค่าจ้างแบบปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษดังนี้ ก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตรา สามสิบสาม ในอดีตจะถูก index ได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หลังจากปรับฐานนะครับในปี หกเก้า นะที่ฐานเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จะสามารถปรับ index เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้นะครับ เช่นถ้าปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท ของมาตรา สามสิบเก้า จะใช้ index เพิ่มได้ก็ต่อเมื่อมีการปรับฐานในอนาคต แต่ปัจจุบันยังไม่มีการปรับฐานในอนาคตนะครับ ก็ไม่ได้ปรับ index นะครับ ของมาตรา สามสิบเก้า นะ มีรายละเอียดย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงสูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายมากที่สุด แน่นอนว่าสูตร ตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ มันเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับเป็นอย่างมากนะครับส่วนคนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม มาตลอดหรือคาดว่าในอนาคตนะครับจะส่งไปเรื่อยๆก็อาจจะมีผลบ้างทำให้บำนาญนะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตถ้าเทียบกับสูตรณปัจจุบันหรือสูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบกับสูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายก็อาจจะมีความ ต่างในเรื่องของบำนาญที่ลดลงนะครับอันนี้เฉพาะคนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม มาโดยตลอดโดยที่ไม่ได้ส่งมาตรา สามสิบเก้า เลยนะครับเพราะสูตร หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเขาคาดหวังว่าเอ่อ เรา นะครับจะพีคในช่วง ห้า ปีก่อนเกษียณนะครับฐานมันจะอยู่สูงสุดใน ห้า ปีก่อนเกษียณทำให้เราได้รับบำนาญที่เหมาะ เหมาะสมแล้วก็ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดนั่นเอง นะครับแต่สูตรแคร์มันจะเฉลี่ยไงเพราะนั้นช่วงแรกๆของการทำงานเรามันไม่ได้ หมื่นห้าพัน ตลอดเราอาจจะได้ หมื่นหนึ่ง สอง เอ่อ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะครับหรือต่ำกว่านั้น หกพัน แปดพัน ก็มีนะครับในช่วงแรกๆนะอ่ะนี่คือสูตรแคร์นั่นเองใครอยากรู้จักสูตรแคร์หรือสอบถามอะไรเพิ่มเติม ท้ายคลิปวิดีโอนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ